สวัสดีครับ พบกับ Sportlism อีกครั้งหนึงนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงประเด็นด่วนของเรื่องซีเกมที่ใกล้จะถึงนี้ที่เรียกว่าน่าจะมีความชัดเจนหรือความก็คือความเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนที่จะเกิดขึ้นกับชาติที่เข้าร่วม โดยเฉพาะทางกัมพูชาอย่างที่เราทราบกันดีนะครับ ตอนนี้มีประเด็นที่โอ้โหเดือดเดือดมากๆเลย เพราะว่าวันนี้มีการเปิดฉากโจมตีจากทางฝั่งกัมพูชา ซึ่งแน่นอนว่ากัมพูชาโจมตีก่อนและทางกองทัพก็ให้ช่วยกันแฮชแท็กว่ากัมพูชายิงก่อนขณะเดียวกันฮุนเซนเนี่ยได้ออกมาโพสต์ว่าอดทนมานานแล้วหรืออะไรประมาณนี้นะครับก็เลยตอบโต้ไปแล้วก็อ้างว่าไทยยิงก่อนก็เป็นไปตามนั้นนะครับแล้วก็ความสัมพันธ์หลังจากนี้ก็ไม่น่าจะเหมือนเดิมแล้ว คือเรื่องของประเด็นความขัดแย้งเนี่ยมันลากยาวมาก็น่าจะชั่วอายุคนแล้วแหละตั้งแต่ปราสาทเขาพระวิหารนะครับก็คือมันอาจจะเป็นความข้างแค้นหรือความขัดแย้งอาจจะอยู่ในกลุ่มคนเล็กๆน้อยๆหรืออาจจะมีแค่ขุ่นๆในใจนะครับแต่หลังๆอ่ะมันหนักข้อขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเคลมอะไรต่างๆแล้วก็การกระทบกระทั่งจริงๆผมมองว่าในระดับชาวบ้านเนี่ยเขาอาจจะไม่มีอะไรก็ได้เพราะว่าคนกัมพูชาเขาก็อาจจะอยากหาเช้ากินค่ำหรืออะไรนี้คนไทยก็อาจจะไม่ได้ถือสาอะไรแต่ว่าด้วยที่หลังๆเนี่ยมันก็มีประเด็นหรือว่าอะไรมากขึ้นเรื่อยๆแล้วมันก็อาจจะมีสะสมมาจากที่ มีผลหรืออาจจะกระทบกระทั่งกันในวงแคบๆในกลุ่มที่เขาติดตามหรือเขา พูดกันในเรื่องของประวัติศาสตร์หรือเรื่องของวัฒนธรรมที่มักจะมีการเคลมจากทางฝั่งกัมพูชาอาจจะมีแค่นั้นนะครับความขัดแย้งแต่มันบานปลายขึ้นโดยเฉพาะในเรื่องของโบกตเนี่ยแล้วก็ซีเกมที่นักกีฬาไทยไปแล้วไม่ได้รับการต้อนรับอย่างดีสักเท่าไหร่ โดยเฉพาะวอลเลย์บอลชายถ้าใครจำได้เนี่ยเราแพ้เขาเนี่ยเขาไล่เราเลย Thailand Go Home นะครับโอ้โหนั่นเป็นอะไรที่เป็นเป็นอะไรที่ไม่ค่อยดีเลยตึงตาตึงใจนะครับเขาเราก็เลยกล่าวว่าเดี๋ยวเราจะต้อนรับคืนเขาบ้างไม่รู้ว่าจะยังไงแหละแต่ว่าความขัดแย้งเนี่ยจากวงแคบๆกลายเป็นวงกว้างมันมีความขัดแย้งแล้วก็มีโซเชียลพูดถึงเรื่องนี้มีการปะทะกันในโซเชียลนี่แหละแล้วมันก็ขยายบานปลายหนักที่สุดก็ช่วงปราสาทตาเมืองธมนี่แหละครับแล้วก็มีการขุดคลองคูเลตอะไรเยอะแยะแล้วก็เป็นไปตามนั้นนะครับความขัดแย้งครั้งนี้กลายเป็นวงกว้างแล้วก็รู้กันทั่วประเทศจากที่สื่อใหญ่ๆไม่ค่อยจะทำข่าวตอนนี้สื่อใหญ่ๆก็ทำข่าวเต็มที่เพราะว่าทำแล้วก็ได้เรตติ้งก็แน่นอนว่าความสัมพันธ์หลังจากนี้ไม่เหมือนเดิมก็คือปกติก็ไม่ค่อยดีอยู่แล้วนะครับอาจจะมีทรงๆก็คงจะหนักข้อแล้วจริงๆก็อย่างที่บอกว่าโอเคคนบ้านเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้อะไรก็อยากจะทำอาจจะมีชอบผู้นำบ้างหรือไม่ชอบผู้นำของเขาบ้างก็ว่ากันไปหาเช้ากินค่ำแต่ว่าสิ่งที่เขาได้รับมาจากการศึกษาของเขาแบบผิดๆเนี่ยถ้าเกิดว่าใครเข้าไปดูแผนที่นะครับแผนที่ที่เขาใช้เรียนใช้สอนเนี่ยแค่แผนที่ก็ผิดแล้วคือสารตั้งต้นมันผิดดังนั้นการที่เขาเข้ามาทำงานในประเทศไทยเนี่ยก็คือเขามาเพื่อหาเงินเขาไม่ได้ที่จะซื่อสัตย์หรือที่จะมารักนายจ้างหรือจะช่วยทำงานอย่างดีเขาอาจจะคอมเมนต์เราก็ได้และแน่นอนนะครับว่าตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่ถึงขั้นแตกหักและความสัมพันธ์มันคงจะมีแต่แย่ลงยากมากๆนะครับว่าจะเป็นไงซึ่งซีเกมอย่างครั้งที่จะถึงเนี่ยอย่างที่เราทราบว่ากัมพูชาก็มีประเด็นนะครับว่าหลังจากที่ปิดด่านนะเอ๊ะแล้วนักกีฬากัมพูชาเราว่าจะว่าไงจะสามารถเข้ามาในไทยได้นานมากน้อยแค่ไหนก็ทางฝั่งเราก็มีการบอกนะครับว่าก็เรื่องการเมืองก็เรื่องการเมืองเรื่องกีฬาก็อีกส่วนหนึ่งซึ่งเขาจะอนุโลมให้นักกีฬาสามารถ นักกีฬากัมพูชาสามารถพำนักอยู่ได้นานได้จนกว่าที่จะหมดการแข่งขันแต่คราวนี้แหละครับก็คือสถานการณ์มันเดือดขนาดนี้แล้วดูแล้วก็อาจจะทวีความเดือดยิ่งขึ้นมันก็ไม่มีอะไรมาเป็นหลักประกันเลยนะครับว่าถ้าเขามาแข่งแล้วเนี่ยเขาจะมาทำอะไรเราบ้างนักกีฬาเข้ามา หนึ่งพันห้าร้อย กว่าคนนะครับไม่รู้ว่าเขาจะมาก่อความวุ่นวายหรือมาสร้างปัญหาอะไรหรือเปล่าแล้วเราก็ไม่สามารถการันตีได้เหมือนกันว่ากองเชียร์ไทยหรือคนไทยเนี่ยเห็นนักกีฬากัมพูชาจะรู้สึกยังไงเพราะว่ามันมีความมีความรู้สึกที่มันไม่ดีต่อกันแล้วนะครับแล้วมันก็หนักมากๆจะว่าถึงขั้นแตกหักหรือเปล่าก็เท่าที่ดูเนี่ยตั้งแต่เราโตมาตั้งแต่เด็กยันผู้ใหญ่เนี่ยความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชาครั้งนี้น่าจะถือว่าหนักหนักที่สุดเลยถ้าไม่ถ้าไม่นับสองห้าห้าสี่นะครับคือปกติเราก็พยายามรอมชอมแล้วถ้าย้อนไปเยอะๆเลยไม่รู้ว่าคนกัมพูชาสมัยเก่าลืมหรือยังเนี่ยเราเคยช่วยเขาจากการลุกลามของเวียดนามเขาต้องหนีมาพึ่งใบบุญเรานะครับ ไม่รู้ว่าคนรุ่นหลังว่าจะยังไงก็เป็นไปตามนั้น จริงๆหลายคนอยากจะให้แยกแยะไหมก็น่าจะอยากให้แยกแยะระหว่างกีฬากับการเมืองนะครับเพราะว่าเราก็อยากจะเห็นเหมือนกันว่าไอ้พันห้าร้อยคนที่มาเนี่ยเขามั่นใจว่าเขาจะคว้าเหรียญรางวัลได้เยอะไม่รู้ว่าจะเป็นเหมือนคราวก่อนหรือเปล่าที่มีนักกีฬาหัวทองนักกีฬาโอนสัญชาตินักบาสเกตบอลตัวใหญ่ๆแบบว่าเป็นก็คือดูตามโปรไฟล์เลยเป็นเหมือนกับว่าเขาจ้างมาจ้างมาแล้วก็โอนสัญชาติให้ชั่วคราวพอแข่งเสร็จก็กลับไปอะไรประมาณนี้อาจจะไม่ได้เห็นแบบนั้นอีกแล้วแต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่ามีต่อไปได้ไหมมีได้นะครับมีได้ถ้าถ้าเอาอย่างนี้จริงๆก็คืออ่ะกีฬากับการเมืองแยกกันได้อ่ะเขาสามารถมาแข่งได้แต่เรื่องของเรื่องคือมันก็ไม่มีอะไรมาประกันอีกครับแล้วว่าจะทุกคนเนี่ยจะมีอะไรอยู่ในใจหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาของทางฝั่งกัมพูชาเองเนี่ยจะรู้สึกยังไงอ่าเขาจะมาก่อกวนหรือเปล่าหรือแฟนกีฬาชาวไทยแน่นอนก็เป็นคนไทยทั่วๆไปแล้วก็รับฟังข่าวหรืออะไรแบบนี้เนี่ยเพื่อนบ้านก็ไม่ใช่เพื่อนบ้านอีกต่อไปเป็นแค่ข้างบ้านปกติเราก็ไม่ได้มองว่าเป็นเพื่อนบ้านสักเท่าไหร่เพราะว่าเขาทำกับเราตลอดแล้วก็ยังใส่ร้ายป้ายสีไปสร้างข่าวเท็จหรือว่าอะไรต่างๆนานาจริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะเอาทางออกที่ดีที่สุดย้ำนะครับว่าทางออกที่ดีที่สุดคือต่อให้เราอยากให้เขาเข้ามาแข่งก็ตามแต่ว่า เหตุการณ์ที่อะไรจะตามมาเนี่ยถ้าลองประเมินกันดีๆมันอาจจะไม่ดีอาจจะมีการกระทบกระทั่งก็เสียภาพลักษณ์ทางทางเจ้าภาพก็คือเราด้วยแล้วก็เขาก็อาจถ้าเขาทำอะไรเสียหายก็เสียภาพลักษณ์ดังนั้นจะให้ดีเนี่ยห่างๆกันไปเลยก็คือถ้าเป็นทางออกที่ดีสุดเนี่ยกัมพูชาก็ไม่สมควรเข้ามาแข่งนะครับก็ไม่เชิงว่าบอยคอตแต่ถ้าเกิดว่าขอความร่วมมือไปเลยไม่ต้องให้เขาเข้ามาไม่งั้นจะเกิดเหตุบานปลายก็น่าจะดีกว่า แต่จริงๆซีเกมครั้งนี้ถ้าสมมติมาได้ก็อยากเห็นทีมบาสชุดนี้นะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างแหมก็เรียกว่าอลังการงานสร้างสำหรับกัมพูชาถือธงด้วยก็เป็นไปตามนั้นนะครับความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเขาเนี่ยน่าจะยากที่จะประสานประสานหรือใช้กาวหรืออะไรก็ตามคงทำได้ไม่เหมือนเดิมเพราะปกติมันก็ไม่ได้แนบแน่นอะไรมากอยู่แล้ว ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ